สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอ้อนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะคุณครูอ้อก็จะพาเด็กๆนั้นไปเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ไปรษณีย์นะคะ หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่เด็กๆรู้จักใน ชื่อว่าอีเมลนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าอีเมลนั้นคืออะไรนะคะ อีเมลก็คือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็คือการส่งข้อความหรือข่าวสารจากบุคคลหนึ่งไปยังบุคคลอื่นๆนะคะ ผ่านทางคอมพิวเตอร์และระบบเครือข่ายนะคะ ก็เหมือนกับการที่เราส่งจดหมายนั่นเองค่ะ แต่นะคะก็จะอยู่ในรูปแบบของสัญญาณข้อมูลนะคะที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ โดยเปลี่ยนการนำส่งจดหมายจากบุรุษไปรษณีย์นะคะ มาเป็นโปรแกรม แล้วก็เปลี่ยนจากการใช้เส้นทางจราจรคมนาคมทั่วไปนะคะ มาเป็นช่องสัญญาณรูปแบบต่างๆ ที่เชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งก็จะตรงเข้ามาสู่ mailbox ที่ถูกจัดสรรในเซิร์ฟเวอร์ของผู้รับปลายทางทันทีค่ะ แล้วเราใช้อีเมลทำอะไรกันนะคะ เราก็จะใช้อีเมลนั้นนะคะ เพื่อส่งข้อมูลที่สามารถจัดเก็บในรูปแบบของแฟ้มข้อมูลนะคะ หรือไฟล์นั่นเอง เราสามารถส่งข้อมูลได้ทุกประเภทเลยนะคะ ทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะคะ ข้อความเป็นเอกสารต่างๆนะคะ เราสามารถส่งแนบได้ การใช้งานอีเมลนะคะ มาดูว่าในการใช้งานอีเมลนั้นเราจำเป็นจะต้องมีอีเมล address เสียก่อนนะคะ อีเมล address คืออะไรนะคะ ก็จะเป็นเหมือนที่อยู่ทางอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนนะคะ เรามักจะใช้แทนชื่อนะคะ ด้วยชื่อหรือว่ารหัสที่เราใช้แทนตัวเราเองนะคะ เราก็จะตามด้วย mail server ที่ให้บริการนะคะ เช่นนะคะมาดูตัวอย่างนะคะ สมชัย @isp.co.th นะคะนี่ก็คือตัวอย่างนะคะ เป็นชื่อแล้วก็ at ตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องหมาย at ตรงนี้ แล้วก็ใส่ mail server ที่ให้บริการนะคะ ซึ่ง email address ก็จะประกอบด้วยนะคะ user ID ก็คือสมชัยนั่นเองนะคะ user ID ก็จะเป็นชื่อหรือรหัสประจำตัวผู้ใช้แต่ละคน แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย at นะคะ domain name ของ mail server ที่ให้บริการนั่นก็คือ isp.co.th นั่นเองค่ะ เมื่อต้องการส่งอีเมลนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องระบุนะคะอีเมล address ของผู้รับปลายทางว่าเราจะส่งให้ใคร ต่อมานะคะ subject ค่ะ ก็คือจะใส่ในเรื่องของชื่อเรื่องนะคะ ย่อๆของเนื้อหาที่เราจะส่งนะคะ เช่นเราอยากจะส่งการบ้านวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ใส่หัวไปว่าการบ้านเรื่องอะไรนะคะ ส่งอะไรเรื่องอะไรจะส่ง เนื้อหาที่เรียนคืออะไรนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ CC นะคะ ก็จะเป็นการระบุอีเมล address ของผู้ที่เราต้องการให้ได้รับสำเนาของจดหมายฉบับนี้ด้วยนะคะ ว่าเราอยากจะส่ง Copy ตัวนี้ไปให้ใครนะคะ นอกจากจะส่งให้คุณครูแล้วนะคะ อยากจะส่ง เนื้อหาตรงนี้ให้เพื่อนอีกหนึ่งคนนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ชื่อเพื่อนนะคะ ใส่อีเมลของเพื่อนได้ BCC คืออะไรคะ ก็เช่นเดียวกับ CC นะคะ แต่ทำให้ผู้รับไม่ทราบว่าเราต้องการส่งใครนะคะ ทีนี้มาดู attachment นะคะ เราสามารถแนบไฟล์นะคะ สามารถส่งงานไฟล์ PDF นะคะ Word นะคะ สามารถแนบไฟล์ไปได้เป็นรูปภาพนะคะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายคือ body นะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาของจดหมายนั้นๆ ว่าเราต้องการสื่ออะไรส่งอะไรไปให้ผู้รับปลายทางนั่นเองค่ะ ต่อมามาดูในส่วนของรูปแบบอีเมลนะคะ คุณครูอ้อลองยกตัวอย่างนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างก็คือ slocha@gmail.com นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบอยู่ 3 ส่วนใช่ไหมคะ username ก็คือชื่อผู้ใช้ก็คือชื่อของคุณครูนั่นเอง ต่อมาเครื่องหมาย s นะคะ at sign นะคะ เราเรียกสั้นๆว่า at นั่นเองนะคะ ก็ at อะไร จากนั้นก็จะเป็น domain name นะคะ domain name ที่คุณครูอ้อใช้งานก็คือ gmail.com นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างการสร้างอีเมลของเรานะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างเว็บไซต์ที่ให้บริการอีเมลนะคะ คุณครูอ้อก็จะเอาอีเมลที่เด็กๆ ค่อนข้างที่จะรู้จักนะคะ มาให้ดู อันดับแรกเลย นั่นก็คือ Hotmail ค่ะ Hotmail นะคะ ก็จะเป็นเมลที่มีผู้นิยมใช้มากที่สุด แต่ตอนนี้นะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของOutlook นะคะ ก็จะมาทำ ฐานข้อมูลของ Hotmail เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่เราเข้าใช้งาน Hotmail นะคะ ก็จะลิงก์มายังฐานข้อมูลของ outlook.com นะคะ ส่วนอีกหนึ่งตัวค่ะที่มีผู้นิยมใช้งานมากเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ gmail.com ค่ะ พูดถึงตรงนี้แล้วเด็กๆคนไหนคะที่ยังไม่มี Gmail ยังไม่มี Hotmail ยังไม่มีอีเมลเลยนะคะ เด็กๆก็ ควรที่จะสร้างไว้นะคะ เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารส่งงานนะคะ ก็เป็นความสะดวกสบายให้เราด้วย ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูอ้อก็จะมีแบบสำรวจนะคะ ไปสำรวจเด็กๆด้วยนะคะใน Google Form นะคะ ให้เด็กๆนั้น กรอกข้อมูลนะคะใน Google Form นะคะ คุณครูจะสำรวจว่าเด็กๆนั้นมี อีเมลหรือเปล่านะคะ เคยใช้งานไหมนะคะสำหรับวันนี้คลิปของครูอ้อก็หมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมทำเข้าไปกรอกแบบสอบถามให้คุณครูอ้อด้วยนะคะ ไว้เจอกับครูอ้อใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ